อุดรธานีเปิดประตูสู่อารยธรรม ห้าพัน ปีจัดงานเฉลิมฉลองมรดกโลกบ้านเชียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จังหวัดอุดรธานีร่วมกับภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองมรดกโลกบ้านเชียง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อย้อนรอยอารยธรรมบ้านเชียงที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า ห้าพัน ปีสัมผัสการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมสุดตระการตา โดยได้ร่วมกันแถลงถึงความพร้อมในการจัดงานเฉลิมฉลองมรดกโลกบ้านเชียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งกำหนดจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง และลานวัฒนธรรมบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เพื่อชูอัตลักษณ์แหล่งอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์สำคัญของโลก รวมไปถึงส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานีให้เป็นที่รับรู้อย่างแพร่หลายมากขึ้น ทำให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำโดยท่านราชันซุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและก็ผู้บริหารทุกภาคส่วนหัวหน้าส่วนทั้งภาครัฐเอกชนก็ได้มาร่วมแถลงข่าว เพื่อประชาสัมพันธ์เปิดตัวงานเฉลิมฉลองมรดกโลกบ้านเชียง ภายใต้กิจกรรมอุตสาหกรรมไม้อุดรธานี และก็ส่งเสริมในมิติวัฒนธรรมในระดับนานาชาติ ซึ่งจะเห็นได้ว่างานเฉลิมฉลองมรดกโลกบ้านเชียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้กำหนดจัดระหว่างวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้กิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่หลากหลายที่ผ่านการแถลงข่าวไปเมื่อสักครู่จะได้เห็นว่ามีความหลากหลายและก็หลอมรวมในมิติของความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานีโดยเฉพาะจังหวัดอุดรธานีของเราเป็นจังหวัดเดียวที่สองมรดกโลกอันประกอบด้วยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง ซึ่งขึ้นกับยูเนสโกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และล่าสุดนะคะ คือที่ภูพระบาทเราก็ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเห็นได้ว่าโอกาสในเรื่องการใช้มิติวัฒนธรรมมาเป็นสื่อแกนกลาง แล้วก็เป็นด้านเอกลักษณ์ของอุดรธานี ในส่งเสริมการท่องเที่ยวในส่งเสริมกับทุกภาคส่วนที่จะมาขับเคลื่อนในมิติวัฒนธรรมให้เป็นมรดกไทยมรดกเราและมรดกโลก และยังเชื่อมในเรื่องกิจกรรมของมหกรรมพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในปลายปีนี้เชื่อมร้อยไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะเห็นได้ว่าจังหวัดอุดรธานีเรามีความพร้อมในมิติวัฒนธรรม โดยใช้ขายวัฒนธรรมเป็นคุณทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่ามาต่อเติมรายได้นะคะ ซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมได้รับมอบหมายจากจังหวัดอุดรธานีเพื่อจะทำกิจกรรมนี้ก็ถือว่ามีความยิ่งใหญ่แล้วก็ได้หลอมรวมกับทุกภาคส่วนมาจากกิจกรรมในเรื่องหลากหลายในนิทรรศการมีชีวิต นิทรรศการองค์ความรู้หรือเรื่องขบวนที่เป็นอัตลักษณ์และเป็นกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนเก้า ขบวนที่จะเกิดขึ้นในในช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม ซึ่งจะมีพิธีเปิดในช่วงเย็นเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา แล้วก็จัดงานเต็มในเรื่องกิจกรรมศิลปวัฒนธรรมหมอลำโปงลางทำอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็มีพื้นที่ในเรื่องการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม จำหน่ายอาหาร จำหน่ายเครื่องอยู่เครื่องกิน แสดงว่าพวกเรามีความพร้อมความสุขทุกเมนูที่อุดรธานีโดยเฉพาะที่บ้านเชียงของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ไมมินค่ะ จิราพรสารแดง นางสาวไทยอุดรธานี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ก็ในฐานะที่มินเองเป็นเยาวชน แล้วก็เป็นลูกหลานของชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็อยากจะเป็นตัวแทนของเยาวชนค่ะ เชิญชวนเด็กๆ แล้วก็เยาวชน หรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศนะคะ มาร่วมกันเรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของจังหวัดอุดรธานี เพราะว่าก็อย่างที่แม่บอกไปว่าจังหวัดอุดรธานีของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นของยูเนสโกทั้งสองสถานที่นะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมรดกโลกบ้านเชียงค่ะ ที่เป็นศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิต แล้วก็เผยแพร่ความรู้ความสามารถในเรื่องของเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่สะท้อนถึงรากฐานทางด้านวัฒนธรรมที่มีอยู่แล้ว ก็คือจังหวัดอุดรธานีค่ะ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีต้นทุนทางด้านวัฒนธรรมที่เยอะค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยค่ะ ที่เราต้องช่วยกันสืบสานแล้วก็อนุรักษ์ไว้ค่ะ ยังไงนะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะ มาร่วมกันเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ แล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อในตอนท้ายนี้นะคะทางจังหวัดอุดรธานีโดยสำนักงานวัฒนธรรมที่รับชมและรับฟังในเรื่องการจัดงานเฉลิมฉลองมรดกบ้านเชียงประจำปีนี้ก็คือในระหว่างวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ที่จะถึงที่ลานวัฒนธรรมและหน้าสถานพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงที่เราจัดกับทุกภาคส่วนร่วมกัน ก็ขอเชิญชวนและขอขอประชาสัมพันธ์กับทุกภาคส่วนได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ในการจัดงานอันยิ่งใหญ่ และก็เป็นรากฐานทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ของเรานะคะให้กับชาวทั่วโลกและก็ชาวต่างจังหวัด แล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดี แล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีในการที่จะประชาสัมพันธ์ และก็เผยแพร่ในศิลปวัฒนธรรม และก็มรดกอันทรงคุณค่าของเราให้เป็นที่กว้างขวาง แล้วก็ต่อเติมในเรื่องการส่งเสริมรายได้ ในเรื่องอัตลักษณ์ของบ้านเรามรดกไทย มรดกเรา มรดกโลกที่บ้านเชียงมาแน่นอนนะคะ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ขอเชิญชวนทุกภาคส่วนมาร่วมกิจกรรมดีๆทรงคุณค่าของเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ